สวัสดีครับผม Mike MOTO ครับผมวันนี้เราอยู่กับเจ้าตัวนี้ครับผม ทีเด็ด Middle Class ครับ 890 DUKE R มีอะไรไปชมกัน โอเคครับผมมาดู กันเลยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้มันมีอะไรที่มันน่าตื่นตาตื่นใจกว่าชาวบ้านเขาบ้างครับผมอย่างแรกเลยผมต้องบอกว่าที่หลายๆคน ยังไม่ได้เลือกที่จะมองตัวนี้นะครับเพราะว่าราคาที่เปิดตัวตอนนี้อยู่ที่ 599,800 ซึ่งตัว รุ่นน้องมัน 790 Duke ราคาอยู่ที่ 439,800 ราคาต่างกันอยู่ที่ 160,000 บาทครับผมทีนี้เราก็เลยต้อง มาทำคลิปรีวิวสักหน่อยแล้วว่า ไอ้160,000 บาทเนี่ยที่มันต่างกันเนี่ยมันได้อะไรมาบ้างครับผม ก็ โอเคอย่างแรกเลยผมให้ดูสีก่อน โดดเด่นนะครับเป็นสง่าก็ เห็นตัว subframe ไหมครับ เดิมทีถ้าเกิดเป็นตัว 790 ครับ จะเป็นสีดำแล้วก็ตัวเฟรมเป็นพลาสติกจะเป็นสีส้มส่วนตัวนี้จะเป็นสีส้มตัวพลาสติกจะเป็นสีดำครับส่วนถังน้ำมันก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินนี่นะครับ เรียกว่าสีใหม่นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็น KTM ทำสีนี้ทั้งนั้นเลยนะครับตัวใหม่ โอเคครับต่อมาก็จะเป็นเรื่องของผมไล่จากข้างบนเลยนะกระจก ตัวนี้ ไม่เหมือน 790 แล้ว ผมยังว่าอยากจะเอาไปใส่ตัว Adventure อยู่เลยนะครับมันน่าจะเท่ดีนะ ครับผมลงมาก็จะเป็นตัวนี้ครับที่เป็นปั๊มเบรก Brembo ครับ ปั๊มบนนะ พร้อมการปรับเลเวลได้ แล้วก็มาดูตรงมุมหน้าจอกันครับผม ตัวนี้นะท่านั่งของมันจะต่างกับ 790 Duke นิดนึงครับเพราะว่าด้วยตำแหน่งตัวของพักเท้าที่มันจะต่างกัน ตัวเนี้ยผมว่ามัน racing กว่าเดิมมันคือรถซิ่งเลยอะ แต่ก็ ไม่ได้ทำให้เรารู้สึกเมื่อยหรือเหนื่อยกับมันอะไรขนาดนั้นนะครับผม แล้วก็มาที่โช้คครับ โช้คหน้านะครับตัวนี้จะเป็นตัวของ WP Apex ครับซึ่ง จะแตกต่างจากตัวเก่าตรงที่ว่าตัวนี้มันเป็น fully adjust และก็ซ้าย compression ขวา rebound ครับปรับได้ ปรับเซตได้ตามใจต้องการนะครับ ข้อดีก็คือสายสนาม ซื้อไปไม่ต้องทำโช้คอะไรเพิ่มแค่ อยากได้เท่าไหร่ อยากได้ compression เท่าไหร่ อยากได้ rebound เท่าไหร่ก็ปรับเอานะ ปรับตามใจเราเลย ทีนี้เราก็จะสนุกกับรถมากขึ้นแล้ว ขี่ไปสนามนี้ โค้งเยอะทำให้ท้ายย้วยก็ ไม่ต้องห่วง เห็นไหมโช้คหลังผมก็เป็นตัว Apex ไหมเป็น Apex เหมือนกันนะครับ ที่ปรับ compression rebound ก็คือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็ปรับ preload ครับ พิเศษกว่านั้นก็คือปรับ high ปรับ low speed adjust ได้ครับผม ก็อันนี้คือข้อดีของโช้คที่แตกต่างกันกับตัวธรรมดานะ เอ้ยกับตัว 790 Duke ซึ่งตัวนั้นก็หน้าหลังปรับไม่ได้เลย แล้วก็ลงมาถึงเรื่องของปั๊มล่างครับ ตัวที่เป็นตัวนี้เลยครับผม Brembo Stylema Brembo Stylema ตัวนี้นะครับก็ ไม่เหมือนกับตัว 790 Duke ตัว 790 Duke ก็จะเป็นตัวปั๊ม Brembo มันผมว่ามันคือ Brembo นั่นแหละ แค่มันมีโลโก้ KTM แค่นั้นเอง แต่ตัวเนี้ย Stylema ข้อดีของมันเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าลูกสูบมันจะเล็กกว่าครับ พอลูกสูบเล็กกว่า มันจะทำให้การระบายความร้อนอะ ทำงานได้ดีกว่าทำให้เบรกมีประสิทธิภาพที่คงที่ครับ ไม่เหมือนกับ ตัวปั๊มบางตัวอะไรเงี้ยที่เวลามันร้อนนะครับ จะทำให้น้ำมันเดือดเยอะเกินแล้วเบรกก็จะทำงานได้ไม่เต็มที่ครับ ตัวนี้ก็เป็น Stylema ซึ่งตัวเนี้ยจะเห็นอยู่ในตัว Panigale V4 เลยนะ อยู่ในตัวพันเลยนะครับ ตัวปั๊มหลังก็จะเป็นของ Brembo เหมือนกันคุณภาพก็ ไม่ขี้ริ้วขี้เหร่อยู่แล้ว แต่ด้วยความที่มันเป็น ระบบเบรก ABS นะครับ ก็ นั่นแหละ ผมไม่ค่อยชอบ ABS เท่าไหร่ <laughs> เป็นคน แต่ไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเรารู้ตัวว่าเราไม่ค่อยชอบ ABS นะ มานี่เลย ปั๊บ นี่ set mode Super Moto ครับ Super Moto ก็คือตัวล้อหลังครับ จะไม่ ABS จะไม่ทำงาน ส่วนล้อหน้า ABS จะทำงานปกติครับ ข้อดีก็คือแบบเราจะทำตัว power slide ได้อะไรอย่างเงี้ย จะเล่นเล่นกับมันในโค้งได้เบรก ไม่ใช่เข้าโค้งเบรกนะ คือแบบเราจะทำให้ล้อมันสไลด์หรืออะไรเงี้ยได้ แต่ถ้าเกิดเรา professional แล้วก็ขึ้นอยู่กับเรา นะ ABS ก็จะมีให้เซตเป็น road กับ Super Moto ครับผม แล้วก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของ traction ครับ traction ก็คือเปิดปิดได้ วิธีการเปิดปิดก็คือกดค้างครับ แล้วก็รอแป๊บหนึ่ง อันนี้ปิดไปแล้ว โอ้ถ้าปิดนี่คือแบบ ก็ไม่ต่างจากโหมด track นะ แต่โหมด track อะคันเร่งจะตึงกว่ามากครับ มาดู Riding Mode ก่อนเลยดีกว่า Riding Mode นะครับ ตัวเนี้ย ก็จะไม่ต่างกับตัว 790 Duke นะครับ Riding Mode ต่างๆ ก็จะมีตัว Sport Street Rain แล้วก็ Track แล้วก็ในตัวของโหมด track อาจจะมีความละเอียดมากขึ้นก็คืออย่างแรกเลย Throttle Response ก็คือการตอบสนองคันเร่ง เราสามารถเซตได้ว่าจะให้ตัวการตอนใช้คันเร่งของเรามันเป็น track Sport หรือ Street ก็คือถ้า track อ่ะมันจะไวมากคือถ้าเกิดมือโดนนิดเดียว ผมรู้สึกเลยว่ามันไวมากไวแบบโอ้ย ไม่กล้าขับ ผมเป็นคนไม่กล้าขับโหมด track ของ 790 Duke พอเป็น 890 แล้วก็คือแบบไม่เอาเลยดีกว่า แล้วมาเป็น Sport Sport ก็จะเป็นประมาณ อยู่ประมาณ 70%ครับ แล้วก็ Street ก็ตัวคันเร่งก็จะอยู่ประมาณ 50%มีการหน่วงนิดนึง แล้วก็ Anti Wheelie ครับ ข้อดี Anti Wheelie ก็คือ ถ้าขี่ในสนามเราไม่ได้ต้องการจะยกล้ออยู่แล้ว เราก็กด off ไป อ๋อโทษทีครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเปิดกด off อ่ะ มันจะทำให้รถยกล้อได้ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเรากด on นะครับ ตัว anti wheelie จะทำงานมันจะทำให้เราไม่สามารถเปิดคันเร่ง ให้มันยกล้อได้นิดนึงแหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้ยกล้อแบบยกล้อยาวๆอะไรอย่างเงี้ยครับผม ส่วนมาก็เป็นตัวของ Launch Control Launch Control เนี่ยจะช่วยในการออกตัวในโหมดสนามนะครับในโหมด track ข้อดีของมันก็คือ เราจะ ฟินกับมันเหรอ ผมก็ไม่เคยใช้นะ ยังไม่เคยขี่ในสนามอะไรขนาดนั้นครับ แต่ก็ เท่าที่อ่านรีวิวมาก็คือมันใช้ได้3ครั้ง หลังจากนั้นก็ ครึ่งชั่วโมงหรือว่าอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับ มันก็จะกลับมาใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง ต่อการใช้1 Launch Control นะ เหมาะสำหรับตอนแข่งขันโดยเฉพาะเลย แล้วก็พวกหน้าจอต่างๆ ก็จะไม่ต่างกับ 790 นะครับ มี แต่ว่าที่ผมเห็นมันหายไปนะ น่าจะเป็นตัว KTM My Life นะครับ ซึ่ง เดี๋ยวแป๊บนะ เดี๋ยวผมขอดูตรง Setting ก่อนว่า Set อ้าว มันแปลกกว่าเดิมอีกนิดนึงแล้ว เพราะว่าหา Setting ไม่เจอ นี่ไง Setting มีบลูทูธไหม Set เห็นไหม มันไม่มีบลูทูธเข้ามาแล้วนี่ ใช่ไหม โอเค ก็คือตรงเนี้ย ไม่มีบลูทูธแล้ว เชื่อมต่อบลูทูธไม่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าเกิดเป็นพวกของ 790 790 ดูผมไม่เคยเชื่อมนะแต่คิดว่าเชื่อมได้นะตัว KTM My Life แล้วก็เอาไว้เปิดเพลงอะไรพวกนี้ แต่ในสนามเราไม่ได้ใช้อะไรพวกนี้อยู่แล้วแหละ เอ๊ะ ใช่ เปิดไม่ได้ ตามนั้นครับผม แล้วก็ ส่วน ราคาตอนนี้นะครับ ซึ่ง ตีว่า 600,000 ทอน 200 แล้วกัน ใน 600,000 ทอน 200 เนี่ย ข้อดีของมันก็คือ มันมีโหมด track แพ็กเกจแล้วก็ Quick Shifter แล้วก็มีประกันชั้นหนึ่งให้ด้วย ซึ่งสามตัวเนี้ยผมว่าคุ้มแล้ว รวมๆกันอยู่ประมาณน่าจะ 50,000 แล้วครับผม คุ้มกว่า สำหรับคนที่จะเอาไปใช้เพื่อการแข่งขันหรือว่าจะเอาไว้ซิ่งเลย เพราะว่าอย่างเช่นตัวเครื่องของตัวนี้ครับ ที่ อัพเครื่องมาเป็นตัว 899 แล้ว แล้วก็ตัวแรงม้าจะขึ้นเป็น 121 แรงม้าครับผม จากตัวเก่าที่อยู่แค่ 105 แรงม้านะ ต่างกันอยู่ เท่าไหร่อ่ะ 16 ตัว 16 ตัวที่ต่างกันแต่น้ำหนักเท่ากันนะครับ ก็ลองเอาไปคำนวณวิเคราะห์กันว่ามันแรงกว่ากันขนาดไหน แต่สำหรับผมแล้วผมขับได้แค่โหมดสปอร์ตครับ ใจไม่พอ เมื่อกี้ได้ลองตัวไป test Quick Shifter นะครับ สับมันมาก ดังดังกว่า 790 นิดหนึ่งขนาดท่อเดิมนะ ตัว Quick Shifter แล้วก็ตัวกำลังเครื่องผมว่ามันเรียกถึงกว่า มันไม่มีอาการแบบ ของเดิมก็ดี แต่ของใหม่ดีกว่า แล้วก็ตัวของ องศาการเลี้ยวอะไรพวกนี้ครับ มั่นใจมากขึ้น รู้สึกว่าเลี้ยวได้ง่ายขึ้นครับผม โอเคครับผมส่วนที่นี่ครับ KTM หัวหินก็ ถ้าสนใจจะซื้อรถตัวไหนก็แล้วแต่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 890 790 หรือว่า 390 ก็ ทักมาสอบถามในเพจก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ติดต่อผมโดยตรงเลยก็ได้ Mike MOTO ครับ หาไม่ยากครับใน Facebook หรือ YouTube ก็มีครับผม แล้วก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีอะไรดีๆแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ฟังใหม่ครับ ขอบคุณครับ